วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้ไปสักการะ พระพุทธรูปหยกแคนาดาครับเป็นหยกเนฟไฟนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับจะบอกว่า วัดนี้ครับเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับเพื่อนๆครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมเองได้ไปสักการะพระหยกนะครับ จะบอกว่า ผมได้กลิ่นหอมมากเลยครับเป็นกลิ่นหอมแบบไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่กลิ่นธูป ไม่ใช่กลิ่นกำยานนะครับ เป็นความรู้สึกแบบหอมเย็นๆสดชื่นมากครับเพื่อนๆครับ จะบอกว่าผมค่อนข้างจะสัมผัสได้ถึง เขาเรียกว่าอะไรครับเพื่อนๆพลังงานอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆจะบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์มากสวยมากเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้มากราบไหว้สักการะนะครับ อยู่ที่กรุงเทพครับเพื่อนๆไม่ไกลครับ วัดธรรมมงคลนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับส่วนด้านหลังครับ เป็นพระแม่กวนอิมหยกครับเป็นหยกเนฟไฟเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับด้านหลังครับ จะว่างดงามมากเพื่อนๆ เป็นงานแกะ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปหยกแคนาดา
ที่สวยมาก ส่วนด้านบนนะครับ
ที่ใหญ่ที่สุด
เป็นประติมากรรมครับของ
ในประเทศไทย
ประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตั้งแต่
มีความสวยงามมากเพื่อนๆสวยงามศักดิ์สิทธิ์มากเพื่อนๆเชิญมากราบไหว้
ประสูติตรัสรู้จนถึงปรินิพพานนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมากราบไหว้สักการะกันนะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับ
ได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็มีองค์พระแม่กวนอิมหยกนะครับ
วัดนี้เป็นวัดที่
สวยงามมากครับ
สะอาด สงบ สวยครับเพื่อนๆบอกได้คำเดียวครับพลังงานดีมาก อันนี้เป็นพระแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆ
สวยงามมากครับเพื่อนๆ
นี่ครับภายในอุโบสถครับก็มีพระ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่สวยงามมากงดงามมากครับสง่างาม โชคดีของผมครับที่ผมไปวันนี้นะครับ คนน้อยมากครับก็เลยได้เก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับเนี่ย องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ สวย องค์จริงท่านองค์ใหญ่มากสง่างามมาก ส่วนวัตถุมงคลนะครับเพื่อนๆถ่ายคลิปจะไปให้ดูนะครับหลังจากที่แกะพระหยกเสร็จนะครับ วัตถุมงคลก็จะเอา ที่เหลือหยกนะครับนี่ครับ มาแกะเป็นของบูชาเป็นของมงคลนะครับคนไหนสายบูชาสายมงคลนะครับของมงคลไม่เป็นพระพุทธรูปบูชาหรือ องค์ห้อยติดตัวก็มีครับนี่ครับเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันได้นะครับอยู่กรุงเทพมหานครครับ
เนี่ยเพราะเนี่ยพี่ก็ใส่ จะเหมือนหยกดำหยกเขียว
ไม่ไกลครับบ๊ายบายครับ
แต่นี้จะเป็นพม่า